สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Sky White TV Gamer นะครับ โอเค วันนี้ก็ ผมจะมา สอนวิธี เอ้ยไม่ใช่สอนดิ เหมือนว่าเริ่มซีซั่นMinecraft ใหม่นะครับ ก็พอดีว่า Minecraft เหมือนได้เริ่มซีซั่นใหม่แล้วนะครับ ผมจะเริ่มซีซั่นใหม่เหมือนกัน นะครับ ก็ ผมก็จะมา เล่น Minecraft ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อน โอเค เอ้ยไม่ใช่ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ จะมาเริ่มซีซั่นใหม่กันเลย โอเค ก็ มาเริ่มใหม่กันเลยนะครับ ก็ จะมีสอนอะไรต่างๆ เพิ่มมากมายนะครับ โอเค ก็มาเริ่มใหม่กันเลยนะครับ อันนี้เริ่มใน 1.7.9 เช่นเดิมนะครับ ผมสร้างโลกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่งจะเฟลเหมือนตอนนั้นอีก นะครับ โอเค เปิดมาก็ไม่มีอะไรเลย นะฮะ โอเค เอา โอเค อย่างแรกมาครับ ต้องตัดไม้นะครับ เช่นเดิมนะครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรก SS2 นะครับ ซีซั่น2 นั่นเองนะครับ ก็มันมีอะไรมาใหม่ๆนะครับ 1.7.2 เอ้ย 1.7 จุดอะไรนะ จุดเก้ามั้ง นะครับ จริงๆมันมี 1.7.10 แล้วแหละนะครับ นี่เราโชคดีเนี่ย เกิดมาก็มีแกะเลย ขอขนแกะหน่อย จะเอาทำเตียง รับรองฮะ สร้างแถวเนี้ย แจ่มเลย เฮ้ย นะฮะ คือ Minecraft เนี่ยมันไม่ค่อยเน้นภาพสวยนะครับ มันเน้น แนวยืดหยุ่นนะครับ ยืดหยุ่นหมายความว่าไงก็ เน้นแนวการ สร้างบ้านนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ คราฟของ โอเค โอเค ไปตัดไม้กัน โอเค นะฮะ ก็ ถามว่า Minecraft ทำไมถึงมาอัดอีก ก็อยากอัดนะครับ ไม่มีอะไรหรอก นะ เพื่อนผมบอกก็อยากอัด Minecraft เหมือนกัน ผมก็อัดได้แล้วนะครับ ผม ไม่ใช่คน บ้าปัญญาอ่อนอะไรถึงขนาดเล่น Minecraft ถึงก็ติดนะครับ ผม ชอบ Minecraft อย่างหนึ่งก็คือ อิสระนะครับ ง่าย นะครับ ไม่เหมือนเกมบางเกมนะครับ ที่ให้ทำโค้งทำเควส โอ้แรกหนาไม่รู้ คือ Minecraft เป็นเกม Open World ฮะ ก็คือเปิดโอกาสให้เราสร้าง เจสเปิดโอกาสให้เราสร้างโลกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่การสร้างบ้านนะครับ เนื้อหาเกมนี้ ถือว่าสนุก นะครับ ก็คือฆ่า Ender Dragon อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถึงแม้จะดูเป็นเกมปัญญาอ่อนแต่ก็ยอมรับเลยว่าสนุกมาก นะครับ ผมชอบเล่นนะครับ ตอนเด็กๆ โอเค เรามาตามหาอาหารก่อน นะ ตรงนู้นมีถ้ำ งั้นเราเดี๋ยวไปขุดถ้ำกันก่อน แถวนี้อุดมสมบูรณ์นะฮะ มี แกะเพียบเลย แต่เราจะสร้างบ้านตรงไหนนั่นคือปัญหา นะครับ แมงกวาง ขุดเอาไปพอประมาณ คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสร้างบ้านแถวไหนดี หรือจะสร้างในถ้ำ ผมไม่ค่อยเป็นคนชอบสร้างบ้านในถ้ำนะครับ แต่ก็สร้างไปเถอะ นะครับ ดูจากจำนวนไม้แล้วก็ไม่น่าจะพอ โอเค ตอนนี้ก็ สร้างบ้านกันเลยดีกว่า เจ้ย โอ้ย เตรียมทางออกไว้ โอ้ นึกว่าถ้ำจะใหญ่ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกัน ด้วยอะไรดี ด้วยไม้ไหม อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะ ไม่ใช่อะไรหรอก <coughs> คือสร้างบ้านในถ้ำมันจะง่ายนะครับ นะ ไม่ต้องเคลียร์อะไรมากมายนะครับ แต่ปัญหาของเราก็คือ แถวนี้ไม่มีภูเขาเลย นะครับ ลองแถวๆนู้นดู ทำเป็นพงหญ้าไปเลย แล้วเราลองสำรวจหมู่บ้าน NPC ไหม เพื่อจะเอาชิปเปงแล้วไง เดี๋ยวเราทำ อุปกรณ์ให้พร้อมครับ เราจะไม่ใช้นะของไม้ โอเค ได้แล้ว อ้าย วิ่งไม่ได้ด้วย ชิบเป่งเหอะ นี่มันเป็นไบโอมอะไรวะ ป่าดิบเหรอ ป่า ฆ่าหมูก่อน ไม่มีอะไรกิน เอาเนื้อหาย อ๋อเนื้ออยู่นี่ นึกว่าเนื้อมันไม่ drop จ่อ drop เยอะนะฮะเนื้อ เอ้ยไฟไหม้ได้ไงอ่ะ เออ เดี๋ยวหาที่ทำเลเหมาะๆนะครับ สร้างบ้านสองสักหลัง แต่เราจะมีเวลาสร้างหรือเปล่าดิแค่นั้นแหละ นะที่ผมห่วง โอเคมาเก็บฟักทองกัน นู่นไงสร้างแถวนู้นนะฮะเป็น อะไรอะ เราอยากสร้างแถวแถวภูเขาอะฮะ แบบ เป็นทะเลอะไรอย่างเงี้ย โอ้เยอะว่ะ โอกาสเจอนี่ถือว่าเยอะมากฮะไอ้ฟักทองเนี่ยเดี๋ยวนี้ ดูจากจำนวนไม้แล้วไม่เหมาะแก่การสร้างบ้าน โอ้17อันครับ เยอะมาก แต่ที่ดีผมไม่สร้างบ้านในไบโอมนี่หรอกฮะแม่ง ที่นี่นะฮะแต่ตรงแม่น้ำตรงนี้แม่งสวย นะครับ เอาเป็น โอ้ยกระตุกกระตุกเว้ย มันกระตุกจังวะ มาครับนับวันแม่งยิ่งกินแรม นะครับแรมก็ นะ แรมผมก็บอกแล้ว12จิกนะครับไม่ได้อะไรมาก ไม่ได้อะไรมาก เอาเป็น ตอนนี้กำลังหาภูเขาอะฮะ ตรงนู้นไหมนั่นน่ะ แจ่มเลย คือเรานอนข้ามคืนได้ไม่มีอะไรมากหรอก นะ เฮ้ยโดด อ๋อ เนี่ยแหละตรงนี้แหละ ประมาณตรงเนี้ยฮะ โอเค เอ โอเคแถวนี้ก็ได้ ทุนต่ำๆลงมาหน่อย ทำให้มันดูเป็นโครงบ้านนิดนึง โอเค นะเปลี่ยนบรรยากาศนะสร้างบ้านด้วยตัวเองมาหลายคลิป นะคลิปนี้เราจะมา เปลี่ยนแนวบ้าง นี่ โอเค นี่ขุดไว้ อุ้ย โอเคครับ เตาเผา เอาไม้เผาไม้ฮะ จะได้ถ่านนะครับ เนี่ยแหละดีละ เปลี่ยนแนวมั่ง เอา วิ นี่ นะครับ ถือว่าได้หินไปด้วย วิ เอ้ย อะไรวะเนี่ย เนี่ยสร้างบ้านในถ้ำมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะ โอเค เรามาเปลี่ยนพื้นดินกัน เราจะให้บรรยากาศในถ้ำนะฮะ นี่ เราจะทำยังไงล่ะครับ เราก็ต้องทำให้เป็นประโยชน์ ได้แล้วเว้ย บูชาไว้ในบ้านหนึ่งอัน นอกบ้านหนึ่ง ขยายอาณาเขตฮะ ปักไฟ โอเค ไอ้ ความจริงไม่ได้เอาอะไรมากมายหรอก นะครับ แค่เพียงว่าจะ เอาเนี่ยแปะนะครับ คือมองเป็นดินแล้วมันไม่สบายตาฮะ คือไม่ชอบอะ เอาง่ายๆ เข้าใจปะ คืออันนี้เป็นสไตล์ผมอยู่แล้วนะครับ ก็คือชอบแบบไม้มากกว่า นะถ้าสร้างบ้านในนี้ก็จะทำด้วยดินตลอด เอ้ย จะทำด้วย นี่ตลอดนะฮะ นั่นไง โผล่ไปข้างนอกเลย อุ๊ย เผา เผา เผาหมูเร็ว โอ้ โอ้ย โอ้ จะตายแล้ว นี่ผมเล่นในโหมดอะไรเนี่ย easy นะ ถ้าจำไม่ผิดนะ easy ง่ายๆพอฮะ ถามว่าทำไมไม่เล่นระดับ hard ไปเลยล่ะ มันก็ ตอบยากเหมือนกันนะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นงี้เนี่ย ทำไมมันโล่ง เผื่อแม่งมีตัวอะไรตกลงมา นี่ฮะพอดีละบ้านสวย โอเคงั้นเราทำ นี่เลยดีกว่านะครับขนแกะ โอเครู้สึกจะอัดมานานมากแล้วนะครับ โอเคเอา เฮ้ย โอเค เอา ทอดมาไงโอเคเดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมากันใหม่นะครับเดี๋ยว เตาเผากับ อันนี้ละกัน ไม่เหมาะตาเลยนี่ คือจะคราฟอันนี้ฮะ เฮ้ยมันไม่ได้นี่ มันต้องใช้สีเดียวกัน เนี่ยแหละ โอ้โหเต็มเต็มหน้า ถือว่าโอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โอเคบ๊ายบาย